นี่ครับวันนี้มาถึงรอบขนุนลูกใหญ่เลยต้นหน้าบ้านเลยครับโอ้มีเพิ่มอีกสองลูกครับ โอ้สวยๆเลยครับ มีเพิ่มอีกสองลูกนี่เอาลูกนี้ไปก่อน วันนี้ไป ผ่าให้ดูกันอยู่ ไปผ่าตรงหลังบ้านเราไปดูครับนะโอ้นี่ลูกใหญ่เลยนะหอมฉุยเลยครับเนี่ยเอาโอเคโอ้โหยกไปเลยเนี่ย โอ้โหหนักนะหนักมากนะโอ้โหหล่นเลยครับโอ้โหหล่นเลย หล่นเลยโอ้โหนี่ต้องยกอุ้มไปแล้วต้องอุ้มไปแล้วโอ้โหหนัก หนักครับยกแทบไม่ไหวเลยโอ้โหนี่ครับนี่มอเตอร์ไซค์เอ้ยจักรยาน ไปขี่ล่องเขานะเดี๋ยวได้ไปชมกันนะเอาจักรยานขี่ล่องเขาไปได้ครับนะโน่นอยู่เขาอยู่ข้างหลังโน้นครับ อยู่ข้างหลังโน้นครับนี่ บรรยากาศดีมากนี่อยู่ข้างหลังนี่ครับ โน่นไปขึ้นไปบนโน้นครับ ขึ้นไปบนโน้นไปล่องเขา เอาจักรยานล่องเขามาโอ้โหโน่นครับ เอาไปไว้ตรงโน้นหลังบ้านนะไปชมหลังบ้านบ้างนะ ไปชมหลังบ้าน นี่ ผ่านตรงนี้ครับนี่ หลังบ้านเนี่ยนี่ หลังบ้านบรรยากาศดีมากครับตรงนี้นี่ มากางเต็นท์พักผ่อนได้ครับนี่ โน่นขึ้นไปบนโน้น นะ ชมบรรยากาศนี่ ป่าโอ้โหแดดออกครับแดดอุ่นๆออกมานะเช้าๆแดดอุ่นๆครับนะนี่ผ่านกลางแดดนี่เลยโอ้โห นี่ครับเตรียมมีดเตรียมอะไรไว้แล้วเรียบร้อยใบตองเรียบร้อยแล้วนะนี่ มีรอยแตกอยู่ด้วยผ่าตามรอยแตกเลยวันนี้ผ่าเอาออกซี่เลยนะ ดูที่เป็นไงนะเนื้อดีครับนะต้นหน้าบ้านนี่เนื้อดี ลองดูนะลองดูหอมฉุยเลย ลองดู ครับ นี่ครับนี่ผ่านี้เลย โอ้โหนี่ครับ ผ่าทางยาวเลย ผ่ากลางเลยนะ ผ่าออกเป็นสองซี่กันนะ ดูว่าเป็นไงบ้างนะ ลองดูครับ นี่ครับ โอ้โห ผ่ากันเป็นสองซี่ดูบ้างครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหโชว์เนื้อสวยๆแล้ว เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์เนื้ออะไรแยกแยกครับแยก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  โอ้โหครับดู โอ้โห แยกมาแล้วโอ้โหสวยมาก นี่ครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยนี่ นะ โอ้นี่เอาเยี่ยมเลยนะ โอ้โหเนื้อดีมากเนี่ย เนื้อดีครับเนี่ยเนื้อดีเนื้อดี ขนุนหน้าบ้านเนื้อดีไม่ผิดหวังครับเนี่ยนี่ เนื้ออร่อยเนี่ย เนื้อมัน โอ้สุดยอดนะยวงใหญ่ๆใหญ่ๆครับมา กรอบนะกรอบหวานอร่อยครับนะนี่ครับ นะนี่ครับนะ ให้เรากินดู อร่อย เยี่ยม สุดยอด เดี๋ยวมาจับเป็นชิ้นๆครับ จับเป็นชิ้นๆอีกที นะครับ ครับ อร่อย อร่อยมาก ครับ เป็นชิ้นๆ นี่ครับ โอ้ หนึ่งชิ้นแล้วมา กินสวยๆครับมา โอ้มากางเต็นท์พักผ่อนนะเนี่ยกางเต็นท์พักผ่อนนี่ครับนะมากินขนุนครับ โอ้อร่อยอร่อยครับนะ แต่ต้องขนุนสุกด้วยนะโอ้โหว่าขนุนนี่มันต้องสุกด้วยครับนะ นี่ครับโอ้โหนี่ครับ ดูครับ นี่ โอ้โหแจ๋วมากเลย นี่ครับ นี่ครับ โอ้ได้หลายชิ้นเลย นะ โอ้โหได้หลายชิ้นนะครับนะนี่ได้4ชิ้นแล้วนะซี่ได้4ชิ้นครับ นะมาด้านนี้4ครับ นี่ครับ โอ้โหเต็มที่ครับนะ เต็มที่ครับนะ โอ้สุดยอดเลย โอ้หนักครับเนี่ย หนักครับ เนื้อแน่นมาก โอ้โห ครับ โอ้ เนื้อแน่นสวยๆครับนะ นี่ครับ อีกชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นใหญ่ๆครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ได้เพียบเลย โอ้ครับดูครับโอ้โหนี่ครับ เพียบเลยครับมากินขนุนกันโอ้โหสุดยอด สุดยอดครับนะ เยี่ยมมาก นะ โอเคขนุนด้วยกันครับเนาะนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากๆเลย นะโอเคขนุนได้อร่อยๆด้วยกันครับขนุนต้นหน้าบ้านนะครับ โอ้สุดยอดนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ครับนี่ครับนี่ครับบรรยากาศนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้นี่ครับขนุนอร่อยอร่อยครับมาโอ้ ชิ้นใหญ่ๆใหญ่ๆครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยด้วยครับนะเนื้อหวานเจี๊ยบแล้วก็กรอบด้วยครับนะเยี่ยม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  นะบรรยากาศดีมากนะนี่ครับ นะบรรยากาศดีๆแล้วพักผ่อนในกางเต็นท์พักผ่อนข้างบ้านครับนะโอ้โห นะ ครับ โอ้ นี่ครับข้ามมาทางนี้ครับนะ ข้ามไปทางนี้ครับโอ้นี่บรรยากาศดีมากนี่ โอ้ขึ้นไปบนโน้นครับไปล่องรถจักรยานลงมาเมื่อวานโอ้สนุกครับ นะครับ โน่นข้ามมาทางโน้นครับฮะข้ามมาถึงที่แล้วครับโอ้บรรยากาศดีมาก โอ้เยี่ยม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 นะ นี่ครับ มากินขนุนกันโอ้โห แจ๋วมากเนี่ยโอเคครับนะ สวยนะ นะ กระรอกร้องอยู่ตรงนู้นโอ้กระรอกร้องอยู่เยอะเลยนะบรรยากาศดีมากครับนะสวยครับนะโอเค นี่ครับตัดเรียบร้อยแล้วตัดขนุนเรียบร้อยเดี๋ยวไปโชว์กันตรงนู้นนะไปวางไว้บนโต๊ะเรียบไปวางไว้บนโต๊ะเรียบร้อยเดี๋ยวไปชมโอ้โหบรรยากาศดีมากนี่มากางเต็นท์พักผ่อนนี้นะสวยเลยนะมานั่งกินขนุนกันสบายสบายโอ้โหบรรยากาศดีมากเลย โอ้โหอยู่ติดถนนเลยนะรถเข้าถึงแล้วครับนะรถเข้าถึงนี่เลยนะ รถเข้าถึงมาเลยรถเข้ามาทางนี้ เข้ามาเลยนะมาจอดตรงนู้นก็ได้ครับจอดตรงนู้นก็ได้นะจอดที่จอดรถตรงนู้นก็ได้นะเที่ยวชมสวนได้หมดเลยนะทั้งสวนเลยนะ เดินชมสวนครับมา เดินชมสวนมานั่งกินขนุนเผื่อโชคดีขนุนสุกพอดีนะโอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะเนี่ยเจอนั่งกินอยู่นะ เจอนั่งกินอยู่นะ นี่ครับนี่ครับ จักรยานก็มีฮะจักรยานถีบเล่นนะเนี่ย โอ้วันนี้นั่งกินกันจนอิ่มแล้วนะโอ้ชั้นหนึ่งเลยนะบรรยากาศดีมากนี่นี่โอ้ นี่ครับ นะโอเคนั่งวันนี้นั่งกินกันจนอิ่มเลยนะ นี่ โอ้เยี่ยมมากนะได้มากินขนุนมาอะไรมาพักผ่อนนะมาเที่ยวพักผ่อนกันที่ Koh Samui แล้วโอเคครับเยี่ยมครับ โอ้บรรยากาศดีมาก นี่ครับ นั่งแกะขนุนกินนี่ แกะขนุน โอ้ นะ นั่งแกะขนุนกินกันอร่อยๆครับ เนี่ยนะ โอ้ บรรยากาศดีมากนะบุฟเฟ่ขนุนครับบุฟเฟ่ขนุนโอ้โห นะมากินได้นะหลายหลายคนก็ได้นะสนุกนะยิ่งสนุกนะหลายหลายคนนะยิ่งสนุกเลยนะนี่นะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็อ่ะ อืม อร่อยมาก อืม ครับเยี่ยม นะ นะอาจจะกินอีกแล้วนะ โอเคนะเยี่ยมว่ามาเจอจบนะนะ มาพักผ่อนนะนะ โอเคครับเยี่ยมครับ